นิทาน @Looksom สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอนิทานเรื่อง ลูกลับสลับแฝด นิทานทุกเรื่องเราเขียนขึ้นมาใหม่และจัดทำขึ้นมาจากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีสองฝาแฝดพี่น้องคู่หนึ่ง โดยพวกเธอนั้นมีนามว่า ยานินและยาดา ตัวยานินนั้นเป็นแฝดน้อง ส่วนยาดาเป็นแฝดพี่ โดยทั้งสองมีอายุย่างเข้า ยี่สิบห้า ปี และพ่อแม่ของพวกเธอนั้น ก็คิดอยากจะให้เธอทั้งสองแต่งงานออกเรือนเป็นฝั่งเป็นฝา ถึงแม้ว่าตัวพวกเธอนั้นจะยังไม่พร้อม สาเหตุเพราะทั้งสอง ยังคงคิดว่าตนยังเด็กเกินไป และยังไม่ถึงวัยที่จะต้องแต่งงาน แต่ถึงเป็นเช่นนั้น ก็ไม่สามารถขัดคำสั่งผู้เป็นพ่อและแม่ได้เลย แล้วจำเป็นที่จะต้องแต่ง เอาล่ะลูกๆ มีชายหนุ่มสองคนเขายังโสดไม่มีภาระไม่มีลูกเมีย แล้วอีกทางทั้งสองคนนั้นยังต้องการที่จะหาผู้หญิงไปแต่งงานด้วย และแม่ก็คิดว่าจะให้ลูกทั้งสองนั้น ลองจับฉลากกันดูว่าใครจะได้แต่งงานกับคนคนไหน ทันใดนั้นเอง เมื่อสองแฝดได้ยินก็ทำให้พวกเธอรู้สึกคัดค้านกับสิ่งที่แม่พูดทันที แม่จะให้จับฉลากหรือจ๊ะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะแม่ ถ้าทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากคุมถุงชนหรอกจ้า ถ้าลูกจับได้ผู้ชายจนๆแม่จะทำอย่างไรหรือ แล้วผู้ชายสองคนนั้น ฉันก็ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตา เหตุใดจึงให้เราไปแต่งงานกับคนที่ไม่เคยรู้จักด้วยล่ะจ๊ะ แบบนี้ไม่ยอมนะจ๊ะแม่ ฉันก็ไม่ยอมด้วยนะจ๊ะแม่ น้องพูดถูกนะ ถ้าพวกเราเป็นฝ่ายเลือกเองไม่ดีกว่าหรือจ๊ะ เหตุใดต้องให้พวกเราไปจับฉลาก เราเป็นผู้หญิงมันน่าเกลียดนะจ๊ะแม่ ก็ถ้าให้พวกลูกๆเลือกเอง ก็อาจจะอยากได้ผู้ชายคนคนเดียวกันก็เป็นได้ แม่จึงต้องใช้วิธีจับฉลากที่ดีที่สุด หากใครเห็นคนไหน ก็ต้องห้ามโวยวายทีหลัง และยอมรับความจริงให้ได้ แม่ขอร้องนะ ทุกวันนี้ที่บ้านเราก็ลำบากอยู่แล้ว ลูกๆก็น่าจะรู้อยู่นี่ หากแต่งงานออกเรือนไป ก็อาจจะได้เจอคู่ชีวิตที่ดี จะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนตอนอยู่กับแม่ไงจ๊ะ เมื่อทั้งสองแฝดได้ยิน ทั้งคู่ก็ตกลงตามคำที่แม่พูด และไม่อยากให้แม่ไม่สบายใจหากจะขัดคำสั่งท่าน และทันใดนั้นเอง สองคนจึงจับฉลากกัน และเมื่อรู้ผลแล้ว ทั้งคู่ก็ต้องเดินทางไปยังบ้านฝ่ายชาย โดยยานินผู้เป็นน้อง จับฉลากได้ชายหนุ่มที่มีอาชีพเป็นเกษตรกร ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ ทำธุรกิจแบบพอเพียง ไม่รวยและไม่จน ชายหนุ่มคนนั้นมีนามว่าเจ้านาย และเมื่อตัวเธอเดินทางไปถึงบ้านของชายหนุ่มแล้ว ก็ได้เห็นว่าเขานั้นยากจนจริงๆ และตัวเธอก็ไม่ได้อยากได้คนจนๆแบบนี้ นั่นจึงทำให้เธออยากเปลี่ยนใจ แล้วเดินทางกลับบ้านในทันที แต่ก็ถูกชายหนุ่มทักขึ้นก่อน อ้าว คุณยานินใช่ไหมครับ เหตุใดมาถึงแล้วจะเดินทางกลับอย่างนั้นหรือ ได้ข่าวว่าพวกคุณทั้งสองจับฉลากกันทั้งคู่ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่ายานินจะจับได้ผม ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะดูแลคุณยานินให้ดีที่สุด โอ๊ย ก่อนจะพูดว่าจะดูแลฉันให้ดีที่สุด ก็ดูแลตัวเองก่อนเถอะจ้ะ ทำอาชีพเกษตรอย่างนี้จะต้องลำบาก ฮึม หากฉันมาอยู่ที่นี่ คุณไม่ใช่ว่าจะพาฉันลำบากไปด้วยหรือ ป่านนี้พี่ยาดาคงจะได้ชายหนุ่มที่ร่ำรวยแล้วล่ะสิท่า และเมื่อชายหนุ่มได้ยินที่หญิงสาวพูดเช่นนั้น ก็ทำให้เขารู้สึกเสียหน้า คิดว่าหญิงคนนี้คงไม่สามารถทนกับความลำบากกับเขาได้อย่างแน่นอน แต่เขานั้นก็ยังคงไม่ตัดสินหญิงสาวจากคำพูดคำจา และต้องลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปก่อน ในส่วนของยาดาผู้เป็นพี่สาว จับฉลากได้ชายหนุ่มที่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี และชายหนุ่มคนนั้นมีนามว่าเตชิน เมื่อหญิงสาวเดินทางไปถึงบ้านของชายหนุ่มแล้ว เธอนั้นถึงกับตกตะลึงและอ้าปากค้าง เพราะตั้งแต่เกิดมานั้น เธอคงไม่เคยได้สัมผัสการที่มีบ้านหลังใหญ่โตแบบนี้ และเมื่อเธอเดินทางเข้ามาในบ้านของชายหนุ่ม คุณคงเป็นยาดาสินะ ที่จับฉลากได้เป็นบ้านผมใช่ไหม หน้าตาของคุณก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ผมรับรองได้เลยว่าคุณยาดา จะมาใช้ชีวิตร่วมกับผมแล้ว คุณจะมีเงินมีทอง ใช้แบบไม่ขาดมือเลยล่ะ อยากใช้จ่ายอะไร ก็ย่อมได้เสมอไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน เพราะผมร่ำรวยที่สุดในย่านนี้แล้ว <laughs> เมื่อได้ยินคำพูดของชายหนุ่ม ก็ทำให้เธอนั้น รู้ได้เลยว่า ชายคนนี้น่าจะเป็นชายที่เป็นคนชอบโอ้อวดและอวดร่ำอวดรวย แต่ตัวเธอนั้นเองไม่ค่อยชอบชายแบบนี้สักเท่าไหร่ หากอยู่ไปคงจะอึดอัดเป็นอย่างแน่นอน แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เธอคิดอาจจะไม่ใช่เช่นนี้ก็เป็นได้ แล้วต้องลองใช้ชีวิตอยู่กับชายหนุ่มผู้นี้ดูสักพัก จนระยะเวลาผ่านไปถึงหนึ่งเดือน ยานินและยาดาก็เห็นธาตุแท้ของชายหนุ่มทั้งคู่ ว่าจริงๆแล้ว หนุ่มที่จนใช้ชีวิตอยู่ด้วยเป็นคนอย่างไร และชายทั้งสองคนเองนั้นก็ไม่ค่อยจะปลื้มหญิงที่เขานั้นอยู่ด้วยสักเท่าไหร่นัก โดยเจ้านายที่เป็นแฟนของยานิน เขานั้นเป็นคนพอเพียงไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายประหยัด และอดออมไว้ใช้เผื่อวันข้างหน้า ส่วนนั่นก็ไม่ทำให้หญิงสาวยานินพอใจเป็นอย่างมาก เพราะตัวเธอนั้นอยากจะได้ชายหนุ่มที่ร่ำรวยตั้งแต่แรก เมื่อใช้ชีวิตด้วยกันทำให้ทั้งคู่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งหลายต่อหลายครั้ง และก็ไม่สามารถเข้ากันได้ ฉันเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ ตั้งแต่ระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมา ก็มีแต่เธอคอยดูถูกฉันตลอด ไม่มีสักครั้งเลยที่จะให้กำลังใจ และช่วยเหลือกัน เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ ก็นายเป็นคนแบบนี้จริงๆ อย่างที่ฉันพูดไม่ใช่หรือ ฉันพูดจริงทุกอย่างนี่ นายรับไม่ได้เอง ก็นายไม่ได้มีชีวิตดีตั้งแต่แรก ทำไมฉันต้องทำดีกับนายด้วยเล่า ฉันเองก็ไม่อยากจับฉลากได้นายตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้วนี่ ชายหนุ่มก็เอื้อมระอากับคำพูดของหญิงสาว ไม่ว่าจะพูดอะไร หญิงสาวก็มักจะต่อล้อต่อเถียง อีกทั้งยังคงดูถูกชายหนุ่มอย่างนี้อยู่เรื่อยๆมา แต่นั่นก็ทำให้ตัวเขานั้นไม่สามารถที่จะเลิกลากับหญิงสาวได้ เพราะนี่เป็นการตกลงระหว่างเขาและแม่ของฝ่ายหญิงแล้ว จึงต้องทำใจทนใช้ชีวิตอยู่กับเธออีกต่อไป อีกด้านทางฝั่งของบ้านชายเศรษฐีที่เห็นว่าหญิงสาวผู้เป็นแฟนของเขานั้นทำให้ชายหนุ่มรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก ยาดาแทบจะไม่ใช้เงินของเขาเลย เพราะทางชายหนุ่มนั้นอยากจะให้แฟนสาวของตนใช้เงินเก่งๆซื้อของสวยๆงามๆแต่งเนื้อแต่งตัว แต่ยาดากลับมักจะปฏิเสธทุกครั้ง เพราะเธอเกรงใจที่ชายหนุ่มนั้นมอบเงินให้ทุกบาททุกสตางค์มาโดยตลอด แต่ตัวเธอเองก็ไม่ได้อยากจะใช้เงินของชายหนุ่มแต่อย่างใด
ฉันขอร้องเลยยาดา ช่วยใช้เงินฉันหน่อยเถอะนะ เธอก็รู้ว่าฉันมีเงินมากมายมหาศาล ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกนะ เธอไม่ต้องกลัวว่าฉันจะหายไปไหน ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะล้มละลายเพราะเธอใช้เงินหรอกนะ
คุณให้ฉันใช้เงินมากมายขนาดนี้ ฉันคงใช้ไม่หวาดไม่ไหวหรอกนะ ทุกวันนี้คุณก็ให้เงินฉันมากเกินไป จนฉันแทบจะเป็นง่อย ไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้ว วันๆได้แต่นอน แล้วก็ใช้เงิน แล้วก็กิน ฉันไม่อยากจะสุขสบายอย่างนี้ไปทั้งชาติหรอก คุณเก็บเงินของคุณไว้เถิด แล้วก็อย่ายัดเยียดเงินของคุณมาให้ฉันอีกแล้ว เมื่อได้ยินหญิงสาวพูดเช่นนั้นก็ทำให้เขารู้สึกยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นกว่าเดิม เพราะหญิงสาวคนนี้ไม่ว่าตัวเขาจะทำอะไร หญิงสาวก็มักจะขัดใจอยู่ตลอดเวลา
นี่เธอก็แปลกเสียจริง ฉันอุตส่าห์มีเงินให้นอนสบายๆใช้เงินฟรีๆไม่ชอบ เธอรู้ตัวหรือไม่ ว่าเธอโชคดีที่สุดแล้ว หากเป็นผู้หญิงคนอื่น เขาคงเอาไปหมดแล้ว คงไม่เป็นแบบเธอหรอก แต่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงประเภทอย่างที่คุณพูดถึงนี่นะ สิ้นสุดคำพูดของหญิงสาว ก็เดินเข้าห้องไปทำงานบ้าน โดยที่เธอไม่สนใจชายหนุ่มแต่อย่างใด เช้าวันรุ่งขึ้น ยานินและยาดาทั้งสองพี่น้อง ก็เกิดรู้สึกทนไม่ไหวกับชายหนุ่มที่ตนได้มาอยู่กินด้วยในเวลานี้ ก็ทำให้พวกเธอตัดสินใจ ที่จะหนีออกจากบ้านของชายหนุ่มพร้อมกันโดยบังเอิญ และโชคดีที่ทั้งสองแอบหนีมาพบกัน แล้วทั้งสองพี่น้องก็ได้พูดคุย ถึงเรื่องของชายหนุ่มที่พวกตนทั้งสองได้พบและลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยมา นี่พี่ยาดาทองอยู่ในมือพี่แล้วแท้ๆ ทำไมพี่ถึงไม่พอใจหรือ พี่โชคดีที่ชายหนุ่มคนนั้นร่ำรวยขนาดนั้นไม่เหมือนฉัน ฉันได้ชายหนุ่มที่เอาแต่ประหยัด อยู่นี่แทบจะไม่มีเงินให้ฉันใช้เลย จริงๆนะพี่ แต่ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันหรอกนะ ยานิน พี่ไม่ได้ชอบชายหนุ่มที่อวดร่ำอวดรวยเช่นนั้น แม้ว่าเขาจะเป็นคนรวยจริงก็ตาม แต่พี่ก็ยังชอบผู้ชายที่รู้จักประหยัด พอเพียงรู้จักเก็บเงิน ไม่ใช่ใช้เงินทิ้งๆขว้างๆสุรุ่ยสุร่าย ไม่เห็นคุณค่าเช่นนี้ ทั้งสองพี่น้องนั่งคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง แต่ยานินผู้เป็นน้องสาวก็ได้นึกแผนการดีๆออก ที่จะทำให้ทั้งคู่นั้น ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตนต้องการ ฉันพอจะมีวิธีแล้วจ้ะพี่ยาดา เอาอย่างนี้ดีหรือไม่พี่ ในเมื่อพี่ต้องการผู้ชายที่ประหยัดประหยัดพอๆกับพี่ ซึ่งนั่นมันก็ตรงกับผู้ชายที่ฉันจับฉลากได้ เราสองคนลองมาสลับตัวกันดูไหม เผื่อพี่อาจจะชอบชีวิตแบบนั้นมากกว่า ทำแบบนี้จะดีหรือ แล้วพวกเขาทั้งสองจะยอมรับเราหรือไม่ แม่ของเราล่ะ หากรู้เรื่องแล้วจะเกิดอะไรขึ้น โอ๊ย พี่ยาดา ถ้าพี่ยังคิดแต่เรื่องคนอื่น แล้วคิดกลัวว่าคนอื่นจะไม่พอใจเรา แล้วเราทั้งสองล่ะ เราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตอย่างที่ตนต้องการเลยหรือ หรือว่าพี่อยากจะทนอยู่แบบนั้นต่อไป ก็แล้วแต่พี่แล้วกันนะ
ยาดาเมื่อไตร่ตรองคำพูดของน้องสาวที่พูดออกมา มันก็เป็นจริงอย่างที่น้องพูดทุกอย่างถูกต้องแล้ว และคิดว่าเธอนั้นก็เห็นด้วยกับน้องที่จะต้องสลับเปลี่ยน เพื่อจะได้ไปใช้ชีวิตในแบบฉบับที่ตนอยากจะเป็น เพราะตัวของเธอเองนั้นก็ไม่สามารถทนอยู่กับชายหนุ่มคนที่ร่ำรวยคนนั้นได้อีกต่อไป และทันใดนั้นเอง หลังจากทั้งคู่ตกลงกันเสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วก็ได้เดินทางกลับไปยังบ้านของชายหนุ่มทั้งสอง โดยที่บัดนี้ทั้งคู่ได้เปลี่ยนตัวกันเรียบร้อย ถ้าอย่างนั้นพี่ตกลงตามที่น้องบอกนะจ๊ะ และเมื่อทั้งสองคู่แฝดเดินไปยังบ้านของฝ่ายชาย พวกนางนั้นก็ได้บอกความจริงและไม่คิดจะโกหกชายหนุ่มทั้งสอง ว่าเธอทั้งสองสลับเปลี่ยนตัวกันมา และชายหนุ่มก็ไม่ได้ติดใจแต่อย่างใด อีกทั้งยังดีใจด้วยซ้ำ เพราะนั่นอาจทำให้พวกเขาอยากจะได้ผู้หญิงอย่างที่ตนต้องการมาครอบครองก็เป็นได้ จนระยะเวลาผ่านไปหลายเดือน ยาดาก็ได้มีความสุขกับการใช้ชีวิตกับเจ้านาย และชายหนุ่มก็เป็นชายที่ยาดาใฝ่ฝันอยากจะได้มาครอบครอง เพราะเขานั้นทั้งเป็นคนประหยัด พอเพียง รู้จักใช้เงิน และตัวของเจ้านายเองก็รู้สึกปลื้มในตัวหญิงสาวเช่นกัน ที่เห็นว่าตัวเธอนั้นมีทัศนคติที่ตรงกับเขาทุกอย่าง จึงตัดสินใจที่จะแต่งงานกับยาดาผู้เป็นพี่สาว และไม่คิดจะเปลี่ยนใจ ทางฝั่งของด้านยานินก็ได้พบกับชายหนุ่มเศรษฐีที่ร่ำรวยในแบบที่ตนอยากได้ นั่นก็ทำให้เธอมีความสุขในการใช้ชีวิตบนกองเงินกองทอง และตัวเธอเองนั้นก็ไม่ต้องการที่จะมีชีวิตที่ลำบาก ส่วนนายเตชินที่เห็นว่าหญิงสาวใช้เงินของเขาอย่างมีความสุข ตนก็รู้สึกมีความสุขเช่นกัน อีกทั้งยังไม่เคยคัดค้านเรื่องเงินที่หญิงสาวนำไปใช้เลย และเขานั้นก็พบว่าหญิงคนนี้เป็นหญิงที่ใช่สำหรับเขาแล้ว จึงคิดที่จะแต่งงานกับยานินด้วย จนถึงเวลาที่ทั้งคู่ตกลงปลงใจกันเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็ต่างมาปรึกษาหารือกันที่บ้านของฝ่ายหญิง เกี่ยวกับเรื่องแต่งงาน ทั้งสองก็ได้มาพบแม่ของฝ่ายหญิงพร้อมกัน จึงได้สารภาพบอกกับแม่ไปตามตรงว่า ทั้งสองนั้นแอบสลับคู่ แต่เมื่อเห็นลูกสาวทั้งสองมีความสุข ผู้เป็นแม่ก็ไม่ได้ต่อว่าอะไร อีกทั้งแม่ก็ยังได้บอกกับลูกๆของเขาว่าจริงๆแล้วนั้น ตัวแม่นั้นเป็นเพียงแม่ที่เลี้ยงดูสองแฝดคู่นี้มาก็เท่านั้น แท้จริงแล้วหญิงทั้งคู่ได้เป็นลูกของพี่สาวที่ได้เสียชีวิตไปนานแล้ว และได้ฝากให้เธอช่วยเลี้ยงดูลูกน้อยของตนเอาไว้ แม่ขอโทษด้วยนะ ที่แม่ปิดบังเรื่องนี้มาไว้นานแสนนาน อีกทั้งยังบังคับให้ลูกๆทั้งสอง ไปอยู่กินกับคนที่ลูกๆไม่ได้รัก เมื่อตอนนี้ถึงเวลาสมควรที่ลูกทั้งสองโตขึ้นแล้วควรจะได้รับรู้ความจริงสักทีนะ แม่ดีใจที่ลูกๆได้พบเจอกับคนที่ลูกรัก และอยากที่จะใช้ชีวิตด้วยกับชายหนุ่มทั้งสองนะ และเมื่อหญิงแฝดทั้งคู่ได้รับรู้ความจริงทั้งหมด พวกเธอนั้นก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรแม่เลยแต่อย่างใด เพราะผู้หญิงคนนี้คือคนเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เล็กจนโตป่านนี้ ทั้งสามจึงปรับความเข้าใจกัน จากนั้นมาสองแฝดก็ได้แยกย้ายแต่งงานออกเรือน ไปใช้ชีวิตเป็นครอบครัวของตนกันอย่างอบอุ่น และยังหมั่นไปมาหาสู่ผู้เป็นแม่ คอยมาเยี่ยมเยือนแม่ตลอด อีกทั้งบางครั้ง ยานินซึ่งได้เศรษฐีร่ำรวยมาเป็นสามี เธอก็ยังหมั่นซื้อหาข้าวปลาอาหารดีๆ มาฝากแก่แม่ ส่วนยาดาเองก็จะหมั่นเอาพืชผักสวนครัว ข้าวที่สามีของเธอปลูกไว้ มามอบให้แก่แม่ได้กินเช่นกัน จากนั้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไปใช้ชีวิต กันอย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับนิทานลูกส้ม เพื่อให้เราได้มีแรงใจทำนิทาน เรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ